คลิปนี้จะพาทุกคนไปจุดชมวิวมุมสูง ในจังหวัดราชบุรีและอยู่ในตัวเมือง การเดินทางไม่ยากปักหมุดในแผนที่ว่า เขาแก่นจันทร์ราชบุรี มาถึงด้านหน้าก็จะเจอทางชันมาต้อนรับ จะเจอทางชันขึ้นเรื่อยๆ แนะนำให้ใช้เกียร์ต่ำ ประมาณ สิบ นาทีก็จะถึงจุดชมวิว ด้านบนจะมีแผนที่ท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรี และมีวิหารประดิษฐานพระพุทธนิโลคันตราย ชัยวัฒน์จตุรทิศให้ได้ไหว้ขอพร เวลาเปิด หกโมงเช้า ปิด หกโมงเย็นนะครับ และยังมีข่าวมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบ ว่าราชบุรีกำลังจะมีสกายวอล์กจัดสร้างบริเวณหอนาฬิกาบนยอดเขาแก่นจันทร์เร็วๆนี้นะครับ